สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้น
อ้าว
แมนถามสัมภาษณ์
มา ลืม
อืม
แล้วนะครับเท้าความก่อนรอบที่แล้วอันนี้เกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้ว
อ่า
รอบที่แล้ว ปัญหาที่เจอคือ
ข้าวดีด
ข้าวดีด
อืม
ดินเสื่อม
ดินเสื่อมสภาพ
สภาพ
อืม
แล้วก็สองแปลงได้ไปเท่าไหร่นะ
ได้ไป17เกียน
17 เกียนสองแปลงรอบที่แล้วได้ไป17
อ่า
สองแปลงกี่ไร่
เกียน
หมายถึงกี่ไร่
33 ไร่
33 ไร่ได้
33ไร่ได้17เกียน
ใช่ครับ
โอ้ยแค่ครึ่งเดียวเอง
เอาให้พี่ต้นเล่าให้ฟังเลยพอมาใช้ของเราแล้วได้เท่าไหร่
เป็นยังไง
ข้าวดีดลดไปขนาดไหน
งวดนี้เกี่ยวไปได้ทั้งหมด รอบแปลงนี้ได้17
อืม
แล้วแปลงของ6นั่นได้อีก6 เกียน50
อืม
23เกียน50ใช่ป่ะ
อ่าใช่
นั่นแหละ เพราะมันลดข้าวดีดลงไปเยอะอะข้าวดีดลดลงไปเยอะแล้วงวดนี้ผมหมัก
อ๋อ ครับ
ผมวิดน้ำขึ้น
อืม
เที่ยวแรกผมไม่ได้เผากวางเลยนะผมแล้วก็วิดน้ำแช่ไป3 วัน
อ่า
แล้วผมก็เอารถเนี่ยรถไถนาผมมาย่ำให้ฟางมันลาดแล้วก็ฉีดยาเทนเดอร์หมักไปรอบหนึ่ง
อืม ครับ
รอบแรกหมักไว้5 วันแล้วผมก็ย่ำใหม่แล้วผมก็มาฉีดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
สองรอบผมใช้ พวกนี้ผมใช้ยาไป2 ลังอ่ะ
อ๋อ
24 ขวด
อื
แล้วผมหมักไว้20
ม
วัน
อืม
รวมหมด20 วันแล้วก็ย่ำเนี่ยย่ำเองนะไม่ได้เสียรถค่ารถตีเลย
เออ
เนี่ย
ดินมันเละดีว่างั้น
มันเละเน่าค่อยๆฟื้นแล้วจะดินเขาจะฟูขึ้นมาเองอ่ะ เนี่ยฟางไม่มีเลยเนี่ย
อ๋อ เนี่ย
ปูเลยใช่ไหม
โอ้โหสังเกตดูฟางมันปกติจะมีคราบฟางเหลืองหลงเหลืออยู่เนาะ
ใช่ฮะ
เปื่อยหมดเลยอ่ะ
โดยธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้นแต่นี่ฟางนี่ยุ่ยหมดเลย
ยืดหมด
กลายเป็นขี้เลนไปหมดเลย
ใช่ครับ
<laughs> โอ้โห
บางคนเขาบอกว่าคนเขามาดูเขาบอกมึงอย่าโม้เลยว่าไอ้นี่มันไม่ใช่รถตี ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยกล่องเทนเดอร์ยังว่างอยู่
เนี่ย โอ้ไม่ได้ใช้รถตี
ใช่ไม่ได้
ใช้เทนเดอร์ตัวนี้นะ
สาเหตุที่ต้องใช้รถตีเพราะว่า
ก็เมื่อก่อนนี้
ก่อน
มันจะไวไง
ดิน อ๋อดินมันเละ
ใช่แล้วผมจะแบบปรับปรุงตัวเองไงแบบว่าปรับสภาพหน้าเพราะเวลาเราเกี่ยวเนี่ยข้าวดีดมันร่วง
อ่า
ข้างหน้าดินใช่ปะล่ะ
ครับ
อย่างเอารถตีมากวนเนี่ยมันก็จะพลิกลงมาอยู่ใต้ดิน
อ่า
อันนี้ผมย่ำให้ราบไปก่อน
อืม
ย่ำให้ราบแล้วผมฉีดเพราะเรา ข้าวดีดหน้าดินมันจะได้โดนยา
อืม
มีจะได้มีประสิทธิภาพเยอะขึ้น
อันนี้ตอฟางไม่ได้เผาใช่ป่ะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้เผาเลยครับ
เออ
จริงๆนะไม่ได้เผาเลยเนี่ย
โอ้โหเลี่ยมเลยเนาะ
มันเลี่ยมเลยเนาะ
เดินตามรอยพ่อ
เออมันไม่มีฟางเหลือ
เจ้าเลยเขาไม่ค่อย
มันละเอียดไปเลยอะดูดิ
มันเละยุ่ยไปแล้ว
นิยมเผา
ผมไม่ได้เผา
ข้อต่าง
สรุปก็คือว่าครั้งแรกเลยก่อนที่จะใช้สินค้าเรา20กี่ไร่นะ
33
33
33 ไร่
33ไร่ได้แค่
17
17 เกณฑ์
17 ตัน
เรียน
ครึ่งหนึ่งอะเนาะ
แล้วทีนี้พอหลังจากใช้ของเรา
ข้าวดีดมันลดลงอ่ะ
ได้ทั้งหมด
23เปลี่ยน
23 ตัน
เออ
โอ้โหเพิ่มเข้ามาฟรีๆ
จากกำไร
มาเยอะแล้วมันลดต้นทุนลงไปด้วย
ได้ โอ้โห
เออ
จากผมเคยลงทุนนะ120,000นะ
และ
ตอนนี้มันเหลือประมาณ8-9 หมื่น
น่า
อ่า
งวดที่แล้วอ่ะ
เออ
ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุนลงมาเยอะ
ลดต้นทุน โอ้โห
ก็
กำไรว่างั้นเถอะ
กำ
งวดนี้ได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
ไรเรามันเหลือเยอะ วันนี้กำไรได้กำไรประมาณแสนกว่าบาท
นี
เอ่ อ
โอ้ตบมือหน่อย
เออเห็นไหม
โอ้โห ได้กำไรเป็นแสน
จาก 70,000นะ
อ่า
จาก 70,000นะ
เออ
อ่า
มาก
เดี๋ยวจะ